สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการเซตค่าอุณหภูมิความร้อนน้ำมันเกียร์ของรถ มิตซูบิชิ Pajero หรือ Triton นะครับ สำหรับเกจ LUFI เอ็กซ์ เอฟ เมนูภาษาไทยนะครับของ LUFI THAILAND นะครับว่าจะเซตดูค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ของรถ มิตซูบิชิ Pajero หรือ Triton ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้ได้อย่างไรนะครับ มาทำตามคลิปนี้กันนะครับ ปุ่มด้านหลังของตัวเกจจะมีอยู่ สาม ปุ่มนะครับ คือบน กลางและล่างนะครับ ให้เรากดปุ่มกลางเพื่อเข้าเมนูแบบนี้นะครับ จะได้เมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับเลื่อนหานะครับ เลื่อนหานะครับ อันนี้นั่นแรกนะครับ ให้กดลงมาปุ่มล่างนะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า การตั้งค่าข้อมูลผู้ใช้แบบนี้นะครับ แล้วให้กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งครับ อาจะขึ้นข้อมูลอย่างนี้มานะครับ ให้ ใช้ข้อมูลที่หนึ่งนะครับ แบบนี้แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ จะได้แบบนี้นะครับ ให้เราเลือกมาที่ตำแหน่งไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้กดปุ่มบนนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อหาคำว่า user นะครับ พี ไอ ดี วงเล็บ dir แบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งครับ จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดปุ่มล่างนะครับ เพื่อเลื่อนลงมานะครับ หานะครับคำว่า Mitsubishi นะครับอ่าก็คือเราจะตั้ง Mitsubishi อ่าในในนี้นะครับ Mitsubishi ให้แถบสีเหลืองเลื่อนลงมาตรงคำว่า Mitsubishi แบบนี้นะครับ แล้วให้กดปุ่มกลางเข้าไปครับ ให้เราเลื่อนนะครับ ปุ่มล่างนะครับ มาที่ครับตัว ที เอฟ ที ซี สอง แบบนี้นะครับ ที เอฟ ที ซี สอง นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ กดปุ่มกลางอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดแล้วปล่อยนะครับ ไม่ต้องแช่นะครับ กดจึ๊บเพื่อเซฟเขานะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มกลางแช่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางแช่อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อออกมานะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้เรานะครับก็จะเอาเกจมาวางนะครับ ที่หน้าจอเพื่อดูหน้าจอสมมติผมจะมาไว้ที่ช่องนี้นะครับ ก็ให้เรากดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลื่อนปุ่มบนนะครับ ขึ้นไปหาคำว่า การตั้งค่าหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ เลือกค่าการตั้งค่ารายการนะครับ แบบนี้นะครับ จะได้แถบทึบๆแบบนี้มานะครับ ให้เรากดปุ่มบน เลื่อนไปหาช่องที่เราต้องการวางค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ สมมติว่าผมจะไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งครับ แล้วกดปุ่มล่างนะครับ เพื่อเลื่อนหานะครับคำว่า user เมื่อกี้เรา user ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ user เก้านะครับ ก็แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อันนี้คือเราวางไว้ช่องที่หนึ่งนะครับ นะครับ สังเกตมันจะขึ้นคำว่า ที เอฟ ที นะครับ ชื่อตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงเมื่อกี้ที่เราเข้าไปเซตคุณจะเปลี่ยนเป็น เอ ที เอฟ นะครับ หรือว่า Gear Temp หรือว่าอะไรได้หมดนะครับ เมื่อได้ค่าแบบนี้แล้วให้กดปุ่มกลางแช่นะครับ แล้วกดปุ่มกลางแช่แบบนี้นะครับ ค่าน้ำมันเกียร์ของรถ มิตซูบิชิ Pajero หรือ Triton นะครับ ที่เป็นเกียร์ออโต้ก็จะขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะครับ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ